พี่ครับสวัสดีครับ
หลวงพ่อครับสวัสดีครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสืบนครบาลครับ
แล้วทำไม
มาหาพระอ้อนนะครับ
เขาชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อชื่อจริงชื่อภัทรพล
หรือยังไง
เป็นเป็นหมายจับมาเลยครับ
คดีอะไร แล้วทำไม
คดีภาคเด็ด
แล้วเราจะทำยังไง
เดี๋ยวต้องรบกวนเชิญเขามาก่อนนะครับ อ่ะยืนยืนยืน หลวงพี่ไปพากเด็กมาเหรอ
ครับ
ไปไปพากเด็กมาพากผู้เยาว์มาถูกไหม
ไอ้แค่ไปรับน้องเฉยๆแต่ไม่ได้ไม่ได้
มีหมายสารมีหมายจับมามันก็ต้องว่าไปตามนั้น แต่ตำรวจเขาจะเอาตัวไปก็ต้องต้องสึกอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็คงไม่ไม่รู้จะว่าไงเพราะว่า เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ขยับมัน
อันนี้ทิศเนี่ยชื่อนายภัทรพลอ่าอันนี้เป็นหมายจับศาลอาญามีนบุรีลงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ด้วยนายภัทรพลเรียบสวัสดิ์ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลนะ เบื้องต้นมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ครับ
นะครับมีสิทธิ์ที่จะ ติดต่อบุคคลที่ไว้วางใจหรือทนายนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจาก สืบนครบาลสืบฉลองกรุงและฝ่ายป้องกันและปราบปรามสน.ฉลองกรุงนะฮะ
ครับ
ร่วมกัน นะจับกุมทิศนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นจะพาไปทำบันทึกจับกุมที่ห้องสืบสน.ฉลองกรุงนะครับ อันนี้รับไหมว่าเราไปพากเด็กเข้ามา
ครับ
แล้วการการพากเนี่ย เป็นพระแล้วไปพาก หรือว่าก่อนก่อนบวช
ไม่ ก่อน ก่อนครับก่อนนานแล้วครับ
ก่อนบวชนะโอเคตามนั้นไป